ตอนนี้กำลังมุ่งหน้า คลอง3คลองหลวง ใช้ถนนมอเตอร์เวย์ บางนาบางปะอิน อีก 300 เมตร ชิดซ้ายออกจากมอเตอร์เวย์เพื่อมุ่งหน้าสู่ถนนคลอง3คลองหลวง แล้วเดินทางต่อไปอีก 3 กิโล เพื่อเข้าบ่อตกปลาคล้ายแพเพื่อไปหาแห้วรับประทาน อีก 50 เมตร เลี้ยวขวา แล้วก็ขวา แล้วก็ไปซ้ายเข้าซอยปฏิรูป เพื่อมุ่งสู่บ่อคล้ายแพ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยปฏิรูป ตรงไปอีก 500 เมตร
ครับตอนนี้ก็ถึงหมายเรียบร้อย ก็ เนี่ยสภาพบ่อเดี๋ยวจะไปดูกัน เมื่อวานผมตกตรงนู้นครับตรงที่น้องเขานั่งอยู่ผมมาไม่ทัน เสียดาย ลงเหยื่อไว้เยอะด้วยครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเปิดหลุมใหม่ คือ ต้องสลับกันเลยฮะ น้องเขาเอาที่ผมเขาเห็นปลากินเยอะ แต่ผมลงไว้เยอะของผมเข้าแล้วตรงนู้น วันนี้ผมจะได้ไอโบ้ไหมบ่อนี้โบ้อย่างเดียวนะฮะมารอลุ้นกัน ลงเหยื่อได้ประมาณ30 นาทีนะฮะอ่อยไป 2-3 ก้อน ตอนนี้มีอาการนะฮะ2 คันผมสายเริ่มหย่อนแต่ผมจะไม่วัดนะฮะที่นี่ถ้าวัดก็ไม่มีตัว ต้องเอาให้ชัวร์ครับเพราะว่าที่นี่เป็นปลานิลใหญ่จะกินยากหน่อยนะครับ วันหนึ่งอาจจะไม่ได้วัดเลย ก็มีคนเคยมาแล้วครับ เสียดายครับหลุมผมเมื่อวานเนี้ย ตรงนู้นนะ มาไม่ทันครับเขาเห็นผมลงเหยื่อไว้เยอะดึงบ่อย เขาเสียบเลยครับ มารอลุ้นกันนะครับสายเริ่มหย่อน แต่ผมจะปล่อยให้มันวิ่งเลยเรียบร้อยเลยครับถ่ายไม่ทันโดนรถถังเล่นซะขาดเลยวิ่งเข้าตอตรงนู้นนะ เอาไม่อยู่จริงๆน่าจะไซส์ใหญ่มากดู เบ็ดขาดไปตัวหนึ่ง เสียดายครับ อยู่ดีๆก็ชากวิ่งเลยฮะโอ้โหตัวแรกก็หลุดไปแล้วน่าจะไซส์ใหญ่มากเลยครับนู่นนะตอล้มอยู่ตรงนู้นนะล้มอยู่ตรงนู้นนะมันอุปสรรคเยอะเลย เสียดายครับ มาดูครับมีอาการนะฮะ มาลุ้นกันว่าเป็นไอโบหรือเปล่าครับ ว้าว เป็นปลาตะเพียนฮะ โอ้โห โอ้ไม่ใช่แล้ว ยังไม่โดนเลยวะวันนี้ อะไรนะเนี่ย โอ้ย แก้ขัดไปก่อนเนี่ยตัวใหญ่มากเลยหมอตะกับ มีทุกอย่างเลยฮะ มาลุ้นกันต่อไปแต่ทำปลายี่สกขาดก็ ไม่มีอะไรมาก้ำกลายเลยเดี๋ยวผมจะ เติมเหยื่อลงไป เอาลำบันเทิงเติมลงไป อีกหนึ่งถุง ดูดิมันจะทนได้ไหม พอดี ใกล้หมดเวลา เพิ่งได้ที่ น้องเขาเพิ่งออกไปกลับมาที่ที่อ่อยไว้เมื่อวาน ตีไป2ทีก็ได้2ตัวได้ไอโบตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลานิลเล็กตัวหนึ่งแต่ถ่ายไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวมาดูไม่ได้ดูตอนเยอะนะฮะ เนี่ย นาเหยื่อโอเคก็อยู่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูตัวปลาครับ นี่ฮะ โบโบเลยฮะ
ยิงทดเจ็บเลยเหมือนกัน ได้2ตัวครับแต่ถ่ายไม่ทันเสียดายมาก ก็ขอจบคลิปวันนี้เลยนะฮะ เข้าหลุมไม่ได้ ปลานิล2ตัวแล้วก็น้องนั้นปลาเล็กๆกระชังก็ขาดไป วันนี้กลับก่อนนะครับ ได้นินโบตัวหนึ่ง เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ